สวัสดีค่ะ วันนี้มาเลือกกลองนะคะ กลองที่ถือเราจะเรียกว่ากลองป๋องแป๋งนะคะ ส่งให้ลูกค้าที่กรุงเทพนะคะ จับของขวัญปีใหม่ค่ะ ก็จะมีสีแดงนะคะ แล้วก็สีเนื้อไม้ จะเป็นกลองที่หน้ากว้างอยู่ที่ หน้ากว้างเวลาเราวัดจะอยู่ที่เส้นผ่านศูนย์กลางหน้ากลองนะคะ อยู่ที่5นิ้วค่ะ ทำจากหนังวัวแท้นะคะ แล้วก็เป็นตัวนี้จะเป็นไม้กลึงแท้ทั้งท่อน เม็ดจะทำจากลูกประคำนะคะ แล้วก็เชือก อีกสีหนึ่งก็จะเป็นสีเนื้อไม้นะคะ เดี๋ยวลองมาฟังเสียงดู เสียงก็จะประมาณนี้นะคะ สนใจกลองจากบ้านทำกลองก็ติดต่อมาได้นะคะ ที่เบอร์ 0851224104 ค่ะ